ใครในที่นี้เคยเจอบ้างคะสวนยางของเรานะคะ เวลาใกล้จะปิดกรีด ปรากฏว่าน้ำยางนะคะมีสีชมพู จะพบสีชมพูตรงรอยกรีด และอีกตัวหนึ่งก็คือพบที่ถ้วยรองรับน้ำยางนะคะโดยเฉพาะตรงส่วนของผิวของยางก้อนถ้วย หรือว่าในน้ำยางสดจะมีสีชมพูค่ะ อย่างในรูปข้างล่างนี่ค่ะ เห็นไหมคะว่า ไอ้สีชมพูนี้เกิดจากอะไร และหลายคนเป็นห่วงค่ะว่ากลัวว่าการที่เกิดสีชมพูนี้เกิดจากโรคหรือเปล่า บางคนก็บอกว่า จะทำให้ต้นยาง เป็น โรคเปลือกแห้งไหม หรือว่าตายนึ่ง เพราะว่าต้นยางแต่ละต้นเนี่ยมีความสำคัญนะคะ ถ้าต้นยางเป็นอะไรไป หมายความว่ารายได้เราสูญเสียไป เพราะฉะนั้นพี่น้องชาวสวนยางก็เลยเป็นห่วงมาก ว่าตัวนี้เกิดจากอะไร ใช่โรคราสีชมพูหรือเปล่า ที่ทำให้ น้ำยางมีสีชมพู หรือว่า ต้นยางจะเกิดอาการเปลือกแห้งไหม เดี๋ยววันนี้ครูพิสมัยมาไขข้อข้องใจค่ะ อย่าลืมติดตามครูพิสมัยนะคะ ถ้าอยากจะรู้ ครูพิสมัย สวนยาง expert หรือก็คือดร.Pisamai Chantuma เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านยางพารา ทำงานกับ หน่วยงานระดับชาติค่ะ มา 35 ปี ครูพิสมัยได้มีโอกาสนำเอา ความรู้ไปแลกเปลี่ยนในเวทีนานาชาติระดับโลก แล้วก็ได้นำเอาความรู้ระดับโลกค่ะ มาช่วยพี่น้องชาวสวนยางมากมายนะคะ ครูพิสมัยได้มีโอกาส ไปคลุกคลีการทำงานร่วมกับพี่น้องชาวสวนยาง ตามภูมิภาคต่างๆของประเทศไทย ไม่ว่าจะเหนือใต้ออกตก ครูพิสมัยไปมาหมดแล้วค่ะ และก็ได้นำเอา ประสบการณ์ระดับโลกนะคะมาช่วยแก้ปัญหามากมายเลยนะคะทำให้พี่น้องชาวสวนยางมีรายได้เพิ่มขึ้นค่ะ ครูพิสมัย ตั้งปณิธานไว้ว่าจะช่วยเหลือชาวสวนยางที่มีความรักและภาคภูมิใจในอาชีพการทำสวนยางได้มีความมั่งคั่งขึ้นค่ะ เรารักอะไรเราก็สร้างรายได้จากสิ่งนั้นจริงไหมคะ โดยที่ครูพิสมัยจะนำเอาแนวทางการทำสวนยางแนวใหม่มาช่วยให้พี่น้องจับเงินล้านด้วย ได้ค่ะ การทำสวนยางแนวใหม่คืออะไรคะ คือการนำเอาความรู้งานวิจัยที่ค้น พบค้นคว้าใหม่ๆมา หรือวิทยาการก้าวหน้าใหม่ๆ มาต่อยอดงานเดิมที่ดีอยู่แล้วให้ดียิ่งขึ้น เพื่อสามารถช่วยพี่น้องชาวสวนยางให้ก้าวกระโดดจับเงินล้านได้ไงคะ เพราะหลักการทำสวนยางแนวใหม่มี 3 ข้อค่ะ อันแรกก็คือเพิ่มรายได้ อันที่ 2 ลดต้นทุน และอันที่ 3 ก็คือลดการใช้แรงงานในสวนยาง เห็นไหมคะ สุดยอดไหมคะ ถ้าใครเห็นว่าสุดยอดช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ครูพิสมัยด้วยนะคะ ครูพิสมัยขอคนละแชร์2แชร์ค่ะ เพื่อส่งต่อความรู้ตรงนี้ออกไปให้กับเพื่อนๆเราค่ะ มีเพื่อนๆเราหลายคนนะคะ ที่เขามีปัญหาตรงนี้ แต่เขาไม่รู้จะไปหาความรู้ที่ไหน แล้วเขาก็เป็นห่วงเป็นกังวลกับต้นยางเขามาก กลัวต้นยางเขาจะตายค่ะ เพราะฉะนั้น ส่งต่อความรู้ไปให้เพื่อนๆนะคะ การทำบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่ก็คือการให้ความรู้นะคะ เพราะเมื่อเขาได้รับความรู้ตัวนี้แล้ว เขาสามารถไปปรับปรุงสวนยางของเขา และทำให้เขามีรายได้เพิ่มขึ้น นั่นแหละค่ะ ถือว่าสุดยอดค่ะ ขอเสียงชาวสวนยางหน่อยค่ะ ช่วยกดติ่งไว้ครูพิสมัยรัวๆด้วยนะคะ กดเลยค่ะ สำหรับหัวข้อในวันนี้นะคะ ต้นเปลือกแห้ง ยางก้อนถ้วยมีสีชมพู เป็นอย่างไรมาฟังไลฟ์นี้ค่ะ เดี๋ยววันนี้ครูพิสมัยจะมากระเทาะเปลือกให้เราได้รู้ค่ะว่าเกิดจากอะไร และจะทำให้ต้นยางตายไหม หรือทำต้นยางเปลือกแห้งจริงหรือเปล่า เพราะว่าหลายๆคนนะเป็นห่วงค่ะ ต้นยางแต่ละต้น คนที่เขารักต้นยางนะคะ รักสวนยางเขาเนี่ย ต้นยางแต่ละต้นแค่ต้นเดียวที่เป็นมีอาการผิดปกติ ที่ว่าตายนึ่งหรือว่าเปลือกแห้งเนี่ย เขาจะ เสียใจมากค่ะ เป็นเพราะอะไรต้องหาสาเหตุกันนะคะ และทีนี้ หลายๆสวนนะคะจะเจอนะคะ เดี๋ยวครูพิสมัยให้ดูรูปนะคะ อันนี้เป็นสวนหนึ่งที่พบในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ จะพบว่าตรงรอยกรีดนะมีสีชมพู และตรงน้ำยางนะคะ ตรงผิวหน้าก็มีสีชมพูด้วย ที่วงกลมไว้สีแดงนะคะ นี่แหละค่ะ เกิดจากสาเหตุอะไร และทำเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวนี่แหละค่ะ นี่เคยเจอไหมคะ ใครเคยเจอบ้างคะต้นยางที่ปรากฏว่าเป็นสีแดง หรือว่าเป็นสีบางทีก็เป็นสีเทานะคะ เพื่อนๆเคยเจอไหมใครเจอกดหนึ่งให้ครูพิสมัยด้วยค่ะ จะได้รู้ค่ะว่า เพื่อนๆ ตรงนี้เป็นปัญหาที่เพื่อนๆเจอบ้างไหม ยังไม่เคยเจอค่ะ คุณประพัฒน์จะไม่เคยเจอ เดี๋ยวมาพบกันนะคะ อันนี้จะเจอมากเลยค่ะ ในเขต โดยเฉพาะเขตตอนบนของยกเว้นภาคใต้ค่ะ เพราะว่าเขามีฤดูกาลที่ชัดเจน ก็คือจากฝนก็มาหนาว หนาวแล้วก็ใบยางร่วง อันนี้จะเริ่มเจอแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เดือนธันวานะคะ ต้นเดือนธันวา ใบยางถ้าไปแถวทางภาคเหนือหรือทางภาคอีสานนะคะ ใบยางจะเริ่มร่วงแล้วนะคะ ประมาณสักกลางเดือนธันวาไปนะคะ ยางก็จะร่วงแทบจะหมดแล้ว พอมกราเนี่ยแทบจะหมดแล้วนะคะ ในขณะที่ทางใต้ก็ยังใบยางก็ยังเขียวอยู่ เพราะช่วงนี้ฝนตกนู่นแหละค่ะ กว่าจะไปร่วงก็เดือนกุมภาพันธ์หรือว่าเดือนมีนาคมของปีต่อไปนะคะ นี้เรามาดูสิว่าในน้ำยางค่ะ ที่มันเป็นสีชมพูหรือเป็นสีแดงหรือสีดำนะคะ คืออะไร ปกติน้ำยางสดนะคะ จะมีสีขาว หรือสีขาว สีเทาเล็กน้อยนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับพันยาง ขึ้นอยู่กับลักษณะประจำพันยาง อย่างเช่น 1,600 จะเป็นสีอะไรคะ สีขาวใช่ไหมคะ ถ้าเป็น ถ้าเป็นพัน 251จะออกสีเหลืองหน่อยๆแต่ถ้าเป็นพัน สถาบันวิจัยยาง226อันนี้สีดำเลยนะคะตรงนี้เนี่ยค่ะพันยางก็จะแตกต่างกันเขาเรียกว่าคาโรทีนอยด์ก็คือเป็นเม็ดสีที่ทำให้ลักษณะประจำพันธุ์ต่างกัน แต่ว่าไอ้สีชมพูสีแดงสีเทามันเกิดจากอะไรโดยเฉพาะช่วงที่เปิดกลีบใหม่ๆหรือช่วงปิดกลีบค่ะทำไมเห็นเป็นอย่างนี้ มันบอกอะไรบ้าง มันแสดงหรือว่าต้นยางเราใกล้จะเกิดอาการเปลือกแห้งหรือเปล่า สงสัยเลยใช่ไหมคะนี่แหละค่ะถ้าใครสงสัยแล้วก็ใครเข้าใจไหมคะว่าตอนนี้ลักษณะประจำพันธุ์ยางน้ำยางมีสีต่างกันถ้าใครเข้าใจกด2ครูพิสมัยนะคะว่าแต่ละพันธุ์ยางเนี่ยก็จะมีสีต่างกันไม่ว่าจะเป็นสีขาวสีเหลืองสีดำนะคะตรงนี้ ในน้ำยางประกอบอะไรบ้าง น้ำยางค่ะจะประกอบด้วยเนื้อยางเห็นไหมคะ ในยางก้อนถ้วยในรูปเนี่ย ก็จะเป็นน้ำยางก็จะเป็นเนื้อยางอยู่ 35% และที่เหลือก็เป็นส่วนของน้ำซึ่งอยู่ในรูปของเซรั่ม ในเซรั่มเนี่ยแหละค่ะคือส่วนที่ เป็นน้ำ จะมีประมาณ 65% ตัวนี้จะสงสัยนะคะทำไมเนื้อยางเยอะเพราะเขากรีดหลายครั้งกรีดหลายมีดแล้วก็น้ำเซรั่มเขาก็เทออกก็เลยทำให้เหลือน้อยอันนี้แหละค่ะจะเป็นน้ำเซรั่มอันนี้ครูพิศมัยจะปูพื้นนะคะและสิ่งสำคัญที่ทำให้เกิดสีก็คือในน้ำเซรั่มนะคะ โดยเฉพาะในช่วงยางก็จะผลัดใบหรือยางเปิดกลีบใหม่เนี่ยคือในส่วนตรงนี้เขาจะมีอนุภาคหนึ่งที่เป็นอิออนโลหะอิออนโลหะนี่ก็คือได้แก่พวก ในน้ำเซรั่มนะคะจะประกอบด้วย โปรตีนค่ะโปรตีนไขมันเกลือแร่นี่ค่ะในส่วนของ น้ำเซรั่มนะคะเพื่อนๆรู้ไหมคะว่ามีงานวิจัยนะคะตอนนี้ชาวฝรั่งเศสเขากำลังเอาไปวิจัยอยู่ว่าไขมันตรงนี้จะทำอย่างไรให้ มันจะมีตัวหนึ่งนะคะที่สามารถรักษาโรคหัวใจได้นี่แหละค่ะต่อไปถ้าเขาค้นพบสำเร็จนะโอ้ราคายางเราพุ่งกระจายเลยค่ะอันนี้ก็ต้องรอนะคะเพราะว่างานวิจัยเขาใช้เวลาหลายสิบปีค่ะกว่าจะได้ ยิ่งเกี่ยวกับสุขภาพของคนยิ่งต้องใช้เวลานานค่ะ และอีกอันนึงก็คือโปรตีนเห็นว่ามีโปรตีนตรงนี้นะคะเขาจะทำไปเขาพยายามสกัดไปทำโปรตีนเวย์นะคะที่เรากินแล้วก็บำรุงกล้ามเนื้อของเราสำหรับนักออกกำลังกายนี่ค่ะกำลังมานะคะตรงนี้ครูพิสมัยกระซิบบอกค่ะถ้าสมมติว่าเขา ทำได้สำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นโปรตีนหรือว่าไขมันหรือว่าเกลือแร่ ต่อไปยางเราเนี่ยจะแบบ เหมือนเป็นขุมทรัพย์เป็นทองเลยนะคะแพงมากนะคะ และก็สิ่งที่สำคัญคืออีกตัวหนึ่งที่ประกอบในน้ำเซรั่มคืออนุภาครูทอยอันนี้ต้องจำไว้นะคะในรูทอยเขาจะเป็นเม็ดเล็กๆ เขาจะเป็นเม็ดเล็กๆลอยอยู่ในน้ำยาง ถ้า อากาศร้อนเมื่อไหร่ ทิ้งไว้สักพักหนึ่งเขาจะผนังเซลล์เขาจะแตกค่ะและข้างในเขาจะปล่อยไอออนอีออนออกมาค่ะอีออนของโลหะไม่ว่าจะเป็นเหล็กแมกนีเซียมแคลเซียมตัวนี้สำคัญเพราะว่าพอเขาปล่อยออกมาแล้วเป็นบวกใช่ไหมคะประจุบวกไปจับกับน้ำยางที่เป็นประจุลบก็จะทำให้น้ำยางหยุดไหลก็คือจับตัวกัน อันนี้เป็นวิธีการหนึ่งที่ป้องกันไม่ให้น้ำยางไหลจนหมด ท่อน้ำยางค่ะเหมือนกับคนเรานะคะเห็นไหมคะคนเราเนี่ยเวลาเรามีดบาดมือบาดแขนบาดอะไรเส้นเลือดนะคะเลือดจะไหลออกแต่เขาก็มีกลไกที่จะสร้าง เพื่อที่จะให้อุดตันนะคะไม่ให้เลือดออกมามากเกินไปน้ำยางก็เหมือนกันค่ะนี่แหละค่ะอีรูทอยตัวนี้ค่ะรูทอยตัวนี้ค่ะจะเป็นตัวที่ทำให้น้ำยางเขาจับตัวไวแล้วก็หยุดไหล เราจะเห็นว่าถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวนะคะ น้ำยางก็จะไหลนายาวนานเพราะว่าอากาศเย็นเนี่ย ผนังเซลล์รูทอยจะไม่แตกตัว แต่เมื่อไรก็ตามที่มาเจออากาศร้อนอย่างเช่นกรีดมาแล้วพอสายๆอากาศร้อนขึ้นมาหน่อยนึงเขาก็จะแตกตัวนะคะก็จะทำให้น้ำยางหยุดไหลได้นี่นะคะตรงนี้เพื่อนๆต้องเข้าใจนะคะใครเข้าใจบ้างคะถ้าเขาเข้าใจกด2ให้ครูพิศมัยด้วยค่ะ ต่อไปเราจะพูดคำว่ารูทอยเราจะเข้าใจตรงกันนะคะ รูทอยก็จะมีอีออนโลหะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาตามดูนะคะรูทอย ที่ทำให้ ยางค่ะเป็นสีชมพูสีแดงสีเทาเนี่ยเรามาดูว่ามีอะไรบ้างมีอีออนของโลหะนะคะที่อยู่ในรูทอย ในน้ำยางในน้ำยางประกอบด้วยเนื้อยางกับน้ำเซรั่ม ในน้ำเซรั่มก็จะมีสารพวกโปรตีนไขมัน เกลือแร่และก็รูทอยนะคะแล้วก็ในรูทอยก็จะมีอีออนของโลหะตัวนี้เพื่อนๆจะงงนะคะถ้าใครงงเดี๋ยวมาดูซ้ำได้ค่ะ ครูพิศมัยพยายามจะอธิบายให้ง่ายที่สุดนะคะทีนี้ในรูทอยก็จะมีอีออนโลหะต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็น แคลเซียมแมกนีเซียม พวกเหล็กพวกโซเดียมพวกทองแดงต่างๆนะคะพวกนี้เขาจะทำปฏิกิริยากับออกซิเจนค่ะ ถ้าออกมาแล้วทำปฏิกิริยากับออกซิเจนจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวมาตามดูนะคะเพื่อนๆเพราะว่าพวกนี้เขา เป็นโลหะไงคะ คือโลหะในธรรมชาติมันจะมีหมดนะคะไม่ว่าจะอยู่ในพืชในสัตว์หรือว่าในดินแต่ทีนี้พอเขาทำเขาจับกับออกซิเจน ออกซิเจนที่อยู่ในก๊าซออกซิเจนที่อยู่ในอากาศจะเกิดปฏิกิริยาอะไรบ้างทำให้เกิดสีอะไรบ้างเพื่อนๆสนใจแล้วใช่ไหมเดี๋ยวตามมาค่ะ นี่ค่ะ การทำปฏิกิริยาค่ะของอีออนโลหะถ้าเป็นเหล็ก จะทำปฏิกิริยากับออกซิเจนจับกับออกซิเจนจะเป็นสีแดงหรือสีชมพูค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเราเจอสีชมพูแสดงว่ามีเหล็กมากนะคะ แล้วก็ถ้าอีกอันหนึ่งคือถ้าเป็นแมกนีเซียม จับกับออกซิเจนอันนี้ก็จะเป็นสีขาวค่ะ แมกนีเซียมจะเป็นสีขาว และที่เป็นสีเทาคืออะไร สีเทาเนี่ยก็คือ สีเทาก็คือแมงกานีสค่ะ จะเป็นสีเทานี่แหละค่ะ เป็นอีออนของโลหะ เพราะเขาจะมีมากนะคะ โดยเฉพาะในช่วงที่ยางเปิดกลีบใหม่ๆ ยางเปิดกลีบใหม่ๆเนี่ยยังไม่สมบูรณ์มาก แต่พอเราใส่ปุ๋ยใส่อะไรเข้าไปแล้วธาตุอาหารพวกนี้ก็จะเพียงพอ ก็จะทำให้สีต่างๆหายไป แล้วก็ช่วงยางที่จะ ปิดกลีบก็คือยางผลัดใบ ในยางผลัดใบเนี่ยอนุภาคของยางเขาก็จะ พวกไอ้ธาตุอาหารพวกแร่ธาตุต่างๆ มันจะแปรปรวนค่ะ จะมีพวกนี้เยอะค่ะ อีออนของโลหะมาก ก็เลยทำให้เป็นสีต่างๆนะคะ เราจะพบนะคะว่า ไอออนของโลหะเนี่ยอีออนของโลหะที่เป็นสีต่างๆ จะพบตรงรอยกรีดค่ะ ตรงเส้นยางแห้งนะคะ ที่เราลอกออกมาเนี่ย จะมีสีชมพูบ้าง สีเทาบ้าง แล้วก็ตรงถ้วยค่ะ เราจะเห็นสีชมพูอย่างเห็นชัดเจนเลยค่ะ เพื่อนๆ get ไหมคะ ถ้าใคร get ช่วยพิมพ์ให้ครูพิศมัยด้วยค่ะ นี่แหละค่ะ การที่เรารู้อะไรแล้ว เราจะได้ช่วยให้เราแบบว่าโอ้มันเกิดเพราะอะไร อันนี้นะคะไม่ได้มีผลนะคะ ที่ทำให้อาการเปลือกแห้งไม่ได้มีผลเลยค่ะ เพราะเขาเกิดจากอีออนของโลหะแค่นั้นเองที่ทำปฏิกิริยากับออกซิเจนค่ะ ทำปฏิกิริยากับออกซิเจน ไม่ได้มีผลทำให้ต้นยางอาการเปลือกแห้ง พอเราปิดกลีบแล้วก็มากรีดทีหนึ่งก็จะเริ่ม เป็นสีก็จะเห็นว่ามันก็จะหายไป จะไม่แสดงอาการเปลือกแห้งให้เราเห็นเลยนี่แหละค่ะตรงนี้การที่เรารู้เท่าทันก็ทำให้เราช่วยประหยัดเงินนะคะ บางคนนะคะคิดว่าต้นยางแสดงการผิดปกติ คิดว่าเกิดจากโรคราสีชมพูไปซื้อสารเคมีมาทามาอะไรเนี่ย ทั้งค่าสารทั้งค่าคนทำงานด้วย คนที่ฉีดหรือว่าคนที่ทาสารเนี่ยแหละค่ะเราสูญเสียไปเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจค่ะอยากจะมีความรู้เยอะๆมาโรงเรียนกับครูพิสมัยค่ะครูพิสมัยมีคอร์ส เทคนิคขั้นเทพการทำยางก้อนถ้วยให้ได้คุณภาพและก็รายได้เพิ่มทำอย่างไร เป็นคอร์สที่ครูพิสมัยตั้งใจมากเลยค่ะเพราะตั้งใจจะให้ความรู้เพื่อจะไปเปลี่ยนแปลงชาวสวนยาง ให้เรามีความมั่งคั่งขึ้นค่ะ เรารักสิ่งไหนเราก็ต้อง มีรายได้จากสิ่งนั้นอันนั้นถึงจะ work นะคะ ทีนี้ในการเทคนิคขั้นเทพมาทำยางก้อนถ้วยเนี่ยอันแรกก็คือ mindset ค่ะ คนที่จะเปลี่ยนแปลงทำอะไรก็แล้วแต่สิ่งสำคัญคือ mindset ถ้า mindset เราบอกว่า ทำไม่ได้หรอก เราก็จะทำไม่ได้แต่ถ้าเรา บอกว่า ลองทำดูไหม ก็ไม่เห็นมีอะไรเสียหายเนี่ยก็ในเมื่อเราทำมาอยู่แล้วเป็น 20-30 ปีหรือทำตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่เรามาลองเปลี่ยนดูตามครูพิสมัยบ้างจะเป็นยังไงบ้างอันนี้มาหาครูพิสมัยได้ค่ะ ขออนุญาตนะคะค่ะสวัสดีค่ะคุณบุษยาสวัสดีค่ะที่เข้ามานะคะทีนี้ Mindset เนี่ยสำคัญทำอย่างไรเราถึงจะมีระบบการครูพิสมัยจะสอนนะคะ จะให้ระบบการทำงาน ระบบการจัดการสวนยาง เพื่ออะไรคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้มีระบบมาเป็นตัวช่วย ทำให้เราต่อไปนะคะ สวนยางเราเนี่ยก็สามารถเป็น passive income ได้ค่ะ แล้วก็มีรายได้ให้กับเราได้ อย่างยั่งยืนนะคะ แล้วก็เยอะด้วยค่ะตลอดไป นอกจากนี้สวนยางเรายังส่งมอบเป็นทรัพย์สมบัติให้กับลูกหลานได้ค่ะ เป็นมรดกให้กับลูกหลานได้ เห็นไหมคะ สุดยอดไหมคะ เพียงแต่คุณเปลี่ยน mindset นะคะ บางทีสิ่งที่อยู่ที่เรา ถ้าเราลองคิดดูสิคะว่าถ้าเราบอกว่าเราทำไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ เราก็จะเป็นไปไม่ได้ค่ะ แต่ถ้าเราคิดว่ามันก็ไม่ยากเนี่ย คนอื่นทำได้ทำไมเราทำไม่ได้ นี่แหละค่ะ เราก็สามารถที่จะทำอะไรสำเร็จนะคะ และอันที่สองครูพิสมัยจะสอนเกี่ยวกับเทคนิคการทำยาง ก็ถ้วยมีคุณภาพดีค่ะ อันนี้ก็ตั้งแต่เริ่มการ ใช้น้ำกรดนะคะการเลือกชนิดของน้ำกรด อัตราส่วนผสม การคน เทคนิคการคน ความสะอาดของก้อนถ้วยทำยังไงให้ ก้อนยางออกมากลมมนและก็เนื้อแข็งนะคะ ตรงนี้อันนี้มาเรียนรู้กับครูพิสมัยได้นะคะ มีเทคนิคง่ายๆที่มาสอนเรา บางทีครูพิสมัยดูนะคะ เพื่อนๆที่เขาแนะนำกัน โอ้ย ทำยากจะต้องใช้กรดแก่ๆอย่างเงี้ยถึงจะยางจับตัว อันนั้นไม่จริงเลยค่ะ เสียเวลาด้วยและเสียเงินด้วย เพราะว่าไปใช้กรดแก่เปลืองเงินเฉยๆนะคะ ด้านที่3ครูพิสมัยจะมาสอนเกี่ยวกับ การทดสอบการเลือกนะคะว่า น้ำกรดที่เราซื้อมาเนี่ยเป็นน้ำกรดชนิดไหน เพราะบางคนก็ไม่รู้จริงๆว่าตัวเองใช้อะไร ทีนี้ก็จะสามารถทดสอบได้ว่าเป็นกรดฟอร์มิกจริงหรือเปล่ากรดฟอร์มิกคือกรดที่ทางโรงงาน รับซื้อยางต้องการนะคะ แล้วก็อันไหนไม่ใช่กรดฟอร์มิกเราก็ต่อไปจะไม่ใช้นะคะ แล้วก็ที่4เกี่ยวกับ ผลผลิตค่ะครูพิสมัยจะสอนทำไงคะยางก้อนถ้วยให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น แล้วก็ไม่มีกลิ่นเหม็นด้วย ต่อไปเราจะไม่ทำลายมลภาวะนะคะ ในวงการยางก้อนถ้วยต่อไปจะไม่มีกลิ่นเหม็น เพราะว่าเราจะทำ ยางก้อนถ้วยที่ไร้กลิ่นนะคะ นี่แหละค่ะไปตอบสนองสิ่งแวดล้อม แล้วก็ไม่เป็นอันตรายกับสุขภาพของคนทำงานด้วยค่ะ เห็นไหมคะ แค่ข้อนี้2 ช้อยแรกเนี่ยสิ่งแวดล้อมกับสุขอนามัย สามารถที่จะส่งออกยางไปขายต่างประเทศได้ด้วยค่ะ สุดยอดไหมคะ และสุดท้ายก็คือการตลาดค่ะ ทุกคน ทำยางได้ดี แต่ว่าขายยางพอขายยางตกม้าตายค่ะ เพราะแล้วแต่พ่อค้าก็จะให้เอาไปขาย นี่ค่ะ เร็วๆนี้ที่มีชาวสวนคนหนึ่งเขาบอกว่าเขาเอาไปขายให้กับโรงงานโดยตรง โรงงานที่เขารับซื้อโดยตรง แล้วเขาก็ได้ราคาดีค่ะ ได้ส่วนต่างราคาตั้ง5 บาทนะคะ คุ้มไม่คุ้มนะคะ นี่แหละค่ะพี่น้องเรามีโอกาสที่จะทำนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ใช่เป็นรายใหญ่มาก ขนาดผลผลิตเราขนาดถ้าเราคิดว่าประมาณ 1-2 ตันเนี่ยเราก็สามารถที่จะไปขายได้นะคะ ในคอร์สนี้นะคะ เทคนิคขั้นเทพทำยางก้อนถ้วยคุณภาพดีให้รายได้เพิ่ม ราคาคอร์สอยู่ที่ 9,900 บาทค่ะ อย่าเพิ่งตกใจค่ะสำหรับคนที่เข้ามาฟังในไลฟ์นี้ คุณเป็นคนโชคดีมากค่ะครูพิศมัยจะลดให้เหลือ 2,900 บาทนะคะ เป็นราคา Early Bird ค่ะ ราคาเปิดตัว ถ้าใครสนใจสามารถพิมพ์จองใต้คอมเมนต์นี้ได้ค่ะ เพราะครูพิศมัยจะปรับราคาขึ้นทุกวันทุกวันนะคะ แล้วก็ถ้า สูงขึ้นไปทุกวันจนกระทั่งถึงเพดานที่ครูพิศมัยกำหนด 9,900 บาทค่ะ คอร์สนี้นะคะ เป็นคอร์สที่เหมาะสมสำหรับคนที่อยากจะปรับเปลี่ยนตัวเองทำสวนยางมาตั้งนานแล้วทำไมรายได้ก็ยังไม่ดี ถ้าอยากจะปรับเปลี่ยนมาเรียนรู้กับครูพิศมัยได้เลยค่ะ คอร์สนี้ไม่เหมาะกับคนที่มี mindset ก็คือไม่อยากจะเปลี่ยนอะไรยุ่งยาก หรือว่า คิดแต่ว่าถ้ามัวแต่ทำตามครู แล้วลูกจะทำยังไง ลูกต้องมีเสียค่าใช้จ่ายค่านั่นค่านี่ อันนั้นไม่เหมาะกับคุณค่ะ เพราะคุณมีภาระมาก คุณไป ทำหน้าที่ของคุณได้ดีก็แล้วกันค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจนะคะ มาลงเรียนครูพิศมัยได้เลยค่ะ สำหรับคนที่เข้ามาภายหลังนะคะ มาฟังทีหลังก็จะมีเยอะมากค่ะ เพราะในช่วงที่ครูพิศมัยไลฟ์บางทีบางคนก็ยังทำงานอยู่ยังไม่เสร็จนะคะ บางคนก็บอกว่าฟังครูพิศมัยไปด้วย ไลฟ์ไปด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วยค่ะ อันนี้ก็ขอบคุณมากเลยนะคะ ถ้าใช้ดีกดแชร์ครูพิศมัยด้วยค่ะ ครูพิศมัยจะให้เวลาจองจนถึงเที่ยงคืนนะคะสำหรับ10 คนแรกนะคะ ถ้าใครจองมาสามารถลงเรียนได้ค่ะรับรองคุณจะได้ความรู้ค่ะ มีข่าวดีนะคะ ครูพิศมัยจะเป็นที่ปรึกษาให้คุณค่ะ มีปัญหาอะไรสามารถปรึกษากับครูพิศมัยได้ค่ะ ครูพิศมัยจะให้เวลา1 เดือนค่ะ ที่เราจะมีการที่มาเจอกันแล้วก็คุยกัน มีปัญหาอะไรก็สามารถที่จะถามครูพิศมัยได้นะคะ เหมือนกับมีนักวิชาการเกษตร มีผู้เชี่ยวชาญมาเป็นที่ปรึกษาประจำสวนคุณไง ใช่ไหมคะ อย่าลืมค่ะ ลงเรียนเลยค่ะ ความรู้ไม่แพงหรอกค่ะ แต่ความไม่รู้ต่างหากที่แพง คิดดูค่ะ ยางมีสีชมพู เราก็ตกใจแล้ว เราไปซื้อยามาทา บางคนฉีดพ่นค่าแรงงานอะไรพวกนี้เยอะกว่าค่าคอร์สที่เรียนกับครูพิศมัยเตอร์ค่ะ นี่แหละค่ะ มาโรงเรียนได้ค่ะ แล้วก็สำหรับคนที่คิดว่าค่าคอร์สแพงนะคะ ถ้าคุณได้เอาเทคนิคไปใช้ และ รายได้คุณได้เพิ่มขึ้น ขายยางไม่กี่ครั้งคุณก็คุ้มค่าแล้วค่ะ คุ้มทุนแล้ว ที่เหลือจากนั้นก็คือกำไรชีวิตตลอดไปนะคะ อย่าลืมค่ะ กดจองได้เลยนะคะ ที่คอมเมนต์ และครูพิศมัยจะให้แอดมินติดต่อไปนะคะ คิดถึงสวนยางแนวใหม่ คิดถึงครูพิสมัยสวนยาง expert ค่ะ